สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้ลงทุ่งนะคะ วันนี้ลงนาตักบาตรเช้านะคะ หาสิ่งดีๆ ให้ตนเองทำ รักตนเอง มาก็มาไม่พ้นกับรักตัวเองอีกแล้วเนาะนะคะ มี FC ถามเข้ามาเยอะมากว่า เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป ทำอะไร สวยขึ้น ไม่สวยเลยเหมือนเดิมนะคะ อายุมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วทำยังไงมีความสุขจังเลย มีเวลาว่างไปสวดมนต์ตลอด อยากทำได้จังนะคะ ถ้าเรารักตนเองแล้วเรารู้ว่าการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดี นั่นคือ step แรกนะคะ นั่นคือ step แรกของชีวิตของเราเลยว่าเราต้องทำให้ตัวเอง เพราะการที่เราไปสวดมนต์นะคะ ไปหามุมสงบให้กับตัวเอง เป็นบรรทัดฐานแรกของชีวิต ที่เราต้องการให้ชีวิตของเรานั้น มีจุดในการพักผ่อน เหมือนกับเราต้องการหาที่นอนนะคะ เราอยากนอนโรงแรมแพงๆ โรงแรมหรูๆ เพราะมันจะมีความเงียบ ความสงบ ความสะอาดนะคะ มีพลัง รู้สึกเป็นไฮนะคะ รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นพลังทำให้เรารู้สึกเรากระตุ้นเราเนี่ยนะคะ ให้พัฒนาขึ้น การไปสวดมนต์ ไปทำสมาธิเจริญภาวนา หรือการไปทำบุญเนี่ย ทานศีลภาวนา มันยิ่งกว่าโรงแรม 10 ดาวในโลกมนุษย์นะคะ เพราะเราทำเนี่ยนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ตอบแทนและรักเราอย่างมากเลย ดังนั้นถ้าเรารักตนเอง การทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็เป็นบรรทัดฐานหนึ่งที่เราจะต้องทำประจำประจำ แล้วก็ทำบ่อยๆนะคะ 2 ความกตัญญูนะคะ ความกตัญญูรู้คุณไม่ว่าแต่เราจะกตัญญูต่อบุพการี กตัญญูต่อครอบครัว กตัญญูต่อสังคมที่เราอยู่ แล้วก็กตัญญูต่อประเทศชาติ และกตัญญูต่อที่ทำงานของเรา หมายถึงเราต้องรู้จักบุญคุณนะคะ และต้องรู้จักการตอบแทนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาอย่างเดียว มีแต่จะเอาจะเอาจะเอาอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ เราต้องให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรักตนเองในแบบฉบับตัวที่2นะคะ แล้วก็ตัวที่3รักตนเองจะต้องหันเข้ามา feedback เข้ามา return เข้ามาดูตนเองว่าตนเองบกพร่องอะไร ตนเองเป็นอย่างไร แล้วตนเองจะต้องจัดการข้อบกพร่องของตัวเองนะแบบไหน นะคะ อาจารย์เอาเวลามารักตนเองมากขึ้นนะคะ รักตนเองมากขึ้นแบบ 100% เลย ทุกวันนี้นะคะ ถ้าเราไม่รักตัวเองเนี่ยลำบาก เราจะเอาชีวิตของเราไปทิ้งไว้กับคนนู้นคนนี้นะคะ วันหนึ่งถ้าเขาไม่รักเราขึ้นมา จิตใจของเขาเขาเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาเปลี่ยนแปลงไปหาคนใหม่นะ จิตมนุษย์มันเปลี่ยนไปทั่ว เพราะเวลาเขาอยู่กับเราเนี่ย เขาก็อาจจะคิดว่าดีแล้วล่ะนะ แต่พอเวลาเขาไปเห็นคนใหม่ เขาก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ นี่คือความคิดของมนุษย์นะ น่าจะดีกว่านี้ น่าจะเพอร์เฟกต์กว่านี้นะคะ น่าจะตอบโจทย์อะไรให้เขาได้มากกว่านี้นะคะ มันจึงทำให้ใจของเขาเปลี่ยนไปรักคนอื่น ดังนั้นถ้าเราคิดว่าเรารักใครแล้วเราจะถูกรักตอบนะ เป็นความคิดที่ผิดนะคะ แต่ถ้าเรารักตนเอง แล้วทำอะไรให้กับตัวเองนะคะ ป้อนอะไรให้กับตัวเอง ไม่ว่าแต่จะเป็นความรู้ สติปัญญา ปรัชญาความคิด แล้วก็การทะนุถนอมชีวิตของเราที่มีอยู่นะคะ ที่มีลมหายใจอยู่เนี่ย ให้มันเป็นลมหายใจที่มีคุณค่า เป็นลมหายใจที่มีความสุข เป็นชีวิตที่ happiness เป็นชีวิตที่เปล่งประกายเฉิดฉาย เป็นชีวิตที่มีประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ เป็นชีวิตที่เป็นที่พึ่งให้กับครอบครัว และเป็นชีวิตที่เตรียมพร้อมจะประสบพบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า อาจารย์เชื่อนะคะ อาจารย์เชื่อว่าถ้าเราเป็นคนดี และเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่มีใครไม่รักเรา ไม่มีใครไม่ต้องการอยากได้เราไปเป็นคู่ชีวิต เพราะทุกวันนี้เขาต้องการคนดีนะคะ เขาต้องการคนดีไปเป็นคู่ชีวิต เขาต้องการคนมีอนาคตไปเป็นคู่ชีวิต ไม่ใช่คนหล่อ ไม่ใช่คนสวย ไม่ใช่คนดีแต่เปลือก หรือไม่ใช่คนดีแต่พูดนะคะ แต่มันจะต้องมีอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบด้วย ดังนั้นเราจะต้องมาโฟกัสตัวเองว่า เรามีวิชาความรู้ไหมกับการทำมาหากิน เรามีความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์มากขนาดไหน เรามีความมั่นคง มีทรัพยากร มีฐานของความมั่นคงที่จะเลี้ยงตัวของเราเนี่ยได้มีอะไรบ้าง ไม่ใช่บ้านเช่าข้าวซื้อนะคะ เราต้องมีที่นาเป็นของ เราต้องมีที่เป็นของตัวเอง มีที่ดินเป็นของตัวเอง เราจะยังไม่มีบ้านก็ช่าง เพราะอนาคตมันสร้างได้ค่ะ ถ้ามันมีเงินอาจจะสร้างเป็นหลังละกี่ร้อยล้าน กี่พันล้านได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีที่ทางเป็นของตัวเอง เราจะต้องมีหน้าที่การงาน เราจะต้องมีความมั่นคงนะคะ เป็นของตัวเองก่อน ถ้าเรามีนะคะ สิ่งต่างๆนะ เราค่อยไปหาเอา ไปเดินหาเอาข้างนอกนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ คนอื่นเขาก็รักคุณแล้ว เพราะทุกวันนี้นะคะ ไปตรงไหนมันมีแต่คน คน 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 คนเต็มไปหมดเลย ดังนั้นอย่าไปคิดว่าเราจะมีคนคนเดียว ตายเพราะคนคนเดียว เขาไม่รักเรา เราอยู่ไม่ได้ เราตาย เป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่ก่อน yasothara เคยคิดอย่างนั้น เพราะ yasothara เป็นคนที่จริงใจมากนะ ไม่อยากการันตีตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะ แอบปิ๊งผู้ชายคนนู้น แอบปิ๊งผู้ชายคนนี้ มันมี แต่คนที่เราต้องการจะใช้ชีวิตด้วยในดวงใจของเราเนี่ย มันมีแค่คนเดียวแค่นั้นแหละค่ะ คนเดียวที่เราจะยอมเขา คนเดียวที่เรารักเขา คนเดียวที่เราให้เกียรติเขา และคนเดียวที่เราไม่เคยลืมเลยทุกลมหายใจ สิ่งที่เรารักได้มากขนาดนั้น เพราะหนึ่ง มันผ่านอะไรมาด้วยกัน สอง ร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกัน สาม เห็นข้อบกพร่องแต่ละคน แล้วก็สี่ ร่วมสร้างสรรค์คุณงามความดีด้วยกันมาตลอดระยะเวลานานมาก นานจนรู้สึกเชื่อใจกัน แล้วก็รู้สึกว่า ฉันคงไม่อยากจะเปลี่ยนแล้วล่ะ ฉันคงไม่อยากจะเปลี่ยนไปรักผู้ชายอื่น หรือไปเริ่มต้นกับผู้ชายอื่นแล้วแหละ จะดีมาจากไหนก็ ฉันก็ไม่โอเค เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันคบกับผู้ชายคนนี้คือนานแล้ว แล้วก็รู้ว่าเขามีอะไร เขาไม่มีอะไร แต่สิ่งที่มันรับได้คือความดี คุณความดีที่ทำให้กัน ที่มีให้กันนะคะ มันมีตรงนั้นเองค่ะ ที่มันยอมรับกันได้นะคะ นอกจากนั้นนะจะรวยมาขนาดไหนแต่จิตใจไม่ดีอะนะ มันก็ดีแค่เรามีเงินใช้ เรามีชีวิตอยู่รอด แต่พอเวลาชีวิตของคนเราเนี่ย เราต้องมีเป้าหมายของเราว่าเราเกิดมาทำไมคะ เราแต่งงานทำไม เราทำงานทำไม เรามีชีวิตอยู่ทำไม มนุษย์เราต้องการความสุขนะคะ มนุษย์ต้องการความสุข คำเดียวคือมนุษย์ต้องการความสุขนะคะ ดังนั้นเราจะไปแต่งงานกับคนรวยๆ ถ้าเขาตบตีเรา ดุด่าเรา ด่าทอเรา เรากินอิ่ม แต่เราก็ไม่ใช่จะนอนหลับ เราก็ไม่ใช่จะมีความสุขทางใจ ไม่ใช่นะคะ เพราะทุกวันนี้มันเป็นโลกของการเชนจ์ไอเดีย มันเป็นโลกของการดิ้นรนต่อสู้ มันเป็นโลกของมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่กับคนที่รวยๆ แล้วก็มานั่งอมขมกลืนอยู่ มันหมดยุคแล้วค่ะ ทุกคนสามารถสร้างเงินได้ สร้างรายได้ มีอาชีพ สร้างมูลค่าให้กับตัวเอง แล้วก็กลับมารักตนเองได้แล้วนะคะ มันไม่จำเป็นว่าเราต้องไปกินน้ำใต้ศอก หรือต้องไปอยู่ใต้อานัตของใครเหมือนทาส เหมือนอะไรอะ ไม่ใช่แล้วนะคะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นขนาดว่าเราอยู่ด้วยกันมานานนะคะ ใจของ ของคนยังเปลี่ยนได้เลยนะคะ เมื่อเปลี่ยนแล้วเราไม่สามารถควบคุมได้นะ จากนั้นอาจารย์ก็เลยมารักตนเองมากขึ้น มารักตนเองมากขึ้น โดยการไปพาตนเองไปทำความดี พาตนเองไปตักบาตร ไปรักษาศีล ไปเจริญภาวนาให้ครบสามฐานนี้ก่อน ถ้าเรามีบุญบารมี บุญบารมีมันจะนำพาเราให้ไปประสบพบเจอแต่เรื่องที่ดี เห็นคนที่ดี เจอคนที่ดีนะ ไม่อยากจะบอกเลยว่า ไม่นานเลยนะคะ มีถูกแฟนทิ้งได้นะคะ ก็ไม่นานก็มีผู้ชายมาจีบเยอะแยะเลยนะคะ มันไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ ที่จะมานั่น มีผู้ชายมาขอแต่งงานกับเราเนี่ยเยอะแยะเลยนะ มันไม่ใช่ว่าชีวิตเราเจอแค่คนเดียว แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเราไม่เจอใคร มันไม่ใช่นะ มันมีคนที่แอบจีบเราอยู่ แอบชอบเราอยู่ แล้วรักเราอยู่ มันมีค่ะ แต่เรายังมองเขาไม่เห็น เขายังไม่ได้ก้าวเข้ามาหาเรา แต่อะไรที่มันทำให้เขารู้สึกดีกับเรา คือเรามีคุณค่า เรามีความดี แล้วเขาเห็นเรามานานแล้วนะคะ เขาเห็นเรามานานกับการที่เราวางตัว กับการที่เราปฏิบัติตน กับการที่เราทำงาน กับการที่เราอะไรต่ออะไรมากมาย เขาเห็นในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เขาจึงเชื่อว่า อ่ะ ถ้าได้เราไปเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่มันมีความมั่นคงแน่นอน เราต้องการคู่ชีวิตที่มีความมั่นคงนะคะ ไม่ใช่แค่มีเซ็กส์นะคะ มีเซ็กส์นะไปเอาที่ไหนก็ได้ค่ะ กับคนที่เข้ามาพูดดีๆ หวานๆ กับเราเยอะแยะถมถืด แต่เอาจริงเอาจังได้ไหม ไม่ได้ ไปเชื่ออะไรได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะ เราหวังเขา เขาหวังเรา ต่างคนต่างหวังซึ่งกันและกันนะคะ มีผลประโยชน์กันเนี่ย มักจะอยู่กันได้ไม่นาน เพราะวันหนึ่งถ้าเราไม่มีผลประโยชน์ให้เขา เขาก็ไม่อยากอยู่กับเราแล้วค่ะ เพราะมันไม่ใช่ของจริง ใช่ไหมคะ เป็นอย่างนั้น ดังนั้น yasothara จึงไม่เชื่อเลยว่า ถ้าเราหลอกลวงคนที่เรารักเนี่ย เราจะไปเจอของดี อาจารย์ไม่เคยเชื่อ อาจารย์ไม่เคยเชื่อค่ะ แต่งไปเถอะ เอากันไปเถอะ อยู่กันได้ไม่นานหรอก หม้อข้าวยังไม่ทันดำ เดี๋ยวก็ออกฤทธิ์ออกลายกันแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะขนาดคนที่มาจริงใจกับคุณ และคุณยังไม่รักษาเขา คนที่ร่วมชายคาเดียวกันกับคุณมา หรือร่วมสุขร่วมทุกข์เดินด้วยกันมา ผิดถูกอะไร ให้เกียรติกัน ให้อะไรกันมาเนี่ย เรายังไม่มั่นคงกับเขาเลย แล้วเราจะไปอยู่กับคนอื่น มันจะเกิดความมั่นคงได้ยังไง ใช่ไหม ขนาดคนดี คนดีกับคุณมาตลอด ไม่รู้จักนานขนาดไหนอ่ะ คุณยังไม่จริงใจกับเขาอ่ะ คุณยังไม่มั่นคงกับเขา คุณยังไม่ตายใจกับเขาอ่ะ แล้วคุณยังแอบไปสำส่อน คุณยังแอบไปมีชู้ คุณยังแอบไปนู่นนี่นั่นน่ะ ถามว่าชีวิตคุณยังจะเจอของดีอยู่เหรอ ถูกไหม แต่เราไม่ได้ไปทำนะ เราอย่าไปทำเหมือนเขานะ ไม่ได้นะ อย่าไปทำเหมือนเขาค่ะ ไม่ได้ ถ้าเราเจ้าชู้ด้วยอะไรด้วย ไปมีเซ็กกับคนโน้นคนนี้ด้วยเนี่ยค่ะ ผลที่ได้ก็ไม่ต่างกันนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องไปทำ ดังนั้นอาจารย์จึงเชื่อ 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์ โกฏิเปอร์เซ็นต์เลยว่า ความดีที่เราทำมันจะหุ้มห่อเรานะคะ เราจะเจอคนที่ดี เราจะเจอคนที่รักเรา เราจะเจอคนที่รักเราทั้งครอบทั้งครัวทั้งพี่ทั้งน้องเขา ที่เขาจะให้เกียรติเรา เขารักเราที่เราเป็นเรา แม้แต่เราจะเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นทอมเป็นดี้เป็นอะไรก็ช่างเถอะค่ะ ถ้าบุญมันให้ผล ถ้าคนเขาคิดจะรักและมั่นคงกับคุณยังไงเขาก็รักนะ เป็นอย่างนั้น แล้วเขาจะขนทรัพย์สินมาขอแต่งงานกับเรา เขาจะพูดถึงเรื่องแต่งงาน เขาจะพูดถึงเรื่องการทำงาน เขาจะพูดถึงเรื่องอนาคต เขาจะไม่แค่เข้ามามีเซ็กมีสัมพันธ์แล้วก็จากไป ไม่ใช่ เขาจะพูดถึงเหมือนมา เขาจะพูดถึงความมั่นคงเลยนะคะ เขาจะไม่พูดถึงอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เขาจะไม่พูดเลย นั่นแปลว่าผู้ชายคนนี้เขารัก เขารัก เขารักคุณจริงๆ นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ รักตนเองให้เป็นนะคะ โดยการทำให้ตัวเราเองมีคุณค่านะคะ ใส่เสื้อผ้าที่ดี มีรอยยิ้ม แต่งหน้าแต่งตา ทำผม ทำเล็บนะคะ ประดับตกแต่ง มีอะไรพอประดับตกแต่งได้ ประดับตกแต่งมาเลยนะคะ นี่ ใส่ไปนะคะ มันก็เป็นสมบัติของเรา แต่งตัวไปเลย แบบนี้ แบบนี้เนี่ย อาจารย์ไม่เคยแต่งนะ อาจารย์ไม่เคยแต่งแบบนี้ กระเป๋าแบบนี้ก็ไม่เคยใส่มาก่อนเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวนี้ก็คือไปไหนก็คือต้องใส่กระเป๋าแบบนี้แล้ว เพราะหนึ่งมันง่าย สองเปลี่ยนลุค สามลองเปลี่ยนแนวใหม่ดู วันนี้ใส่กางเกงทหาร วันนี้ใส่กางเกงทหารมา ใส่เสื้อเชิ้ตสีดำมา จะลงพื้นที่นะ ลงไปตัดมันกับคุณแม่ แล้วก็บ่ายๆ ก็เข้ามาที่เมืองนะคะ ทำธุระที่เมืองเสร็จก็เข้าที่พักของตัวเอง ก็จะเคลียร์เรื่องเอกสาร มีแต่เรื่องทำกับทำ ไม่มีเวลาไปเกี่ยวกับชีวิตใคร ไม่มีเวลาไปยุ่งกับชีวิตคน ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น เพราะเราจะต้องเอาเวลาของเราไปทำ ทำ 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 ทำงาน แล้วก็เตรียมตัวตาย อย่าเอาเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ อย่าเอาเวลาไปคิดแล้วมีความทุกข์ อย่าเอาเวลาไปคิดกับคนที่ ที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ให้คิดว่าทุกวินาทีของเรามันมีค่ามากเกินกว่าที่เราจะเอาชีวิตของเราไปไว้ในจุดที่มันไม่มีประโยชน์นะคะ เราเป็นคนดีขนาดนี้